สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับผมมากันแล้วครับกับสปอยวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสาม นั่นเองนะครับผมแบบที่เรียกได้ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมาครบถ้วนแล้วนะครับผมเราจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดของตอนตอนนี้นะครับและบอกไว้เลยว่าตอนนี้พีคเป็นอย่างมากแน่นอนนะครับผมตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยไปดูสถานการณ์อื่นๆนอกจากบนดาดฟ้าบ้างเนี่ยจะมีอะไรพีคได้วะแต่บอกเลยว่าพอเนื้อหาออกมาแล้วเนี่ยโคตรพีคนะครับผมคือเราไม่ได้ไปดูเนื้อหาไม่ได้ไปดูแบบการต่อสู้ของทางฝั่งพวกหกล่องนภาเลยนะครับผมแต่คนที่เราจะไปดูวงนอกการต่อสู้ต่างหากครับมันน่าสนใจยิ่งกว่าการต่อสู้ข้างในโอนิงาชิมะอีกนะครับผมมันจะเป็นใครกันนะเรื่องราวจะเป็นเช่นไรเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มรับชมรับฟังกันนะครับผมเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของช่องใหม่ของเรากันนิดนึงครับตอนนี้ผมมีช่องใหม่นะครับผมออกมาชื่อช่อง History World นะครับผมเป็นช่องเรื่องราวประวัติศาสตร์นะครับผมซึ่งบอกไว้เลยว่าเล่าแบบมันมากๆอย่างแน่นอนนะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมนะครับผมไปกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยที่นี้นะครับผมเรามาดูกันดีกว่าว่าเนื้อหาแบบเต็มๆตอนเลยเนี่ยนะครับของวันพีซในตอนที่ หนึ่งพันสาม นั้นจะมีอะไรออกมาบ้างนะครับกับตอนที่มีชื่อว่าค่ำคืนแห่งเกมกระดานครับเรื่องราวของเรานะครับผมเปิดฉากขึ้นมาที่ลูฟี่เนี่ยนะครับผมได้เหนื่อยมากๆนะครับหลังจากที่เขานะครับผมได้ใช้ท่าโจมตีของแกตลิงใส่ไคโดไปในตอนจบของตอนที่ หนึ่งพันสอง และหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมด้วยผลของการที่ว่าลูฟี่นั้นเหนื่อยมากๆเนี่ยนะครับผมลูฟี่นะครับไม่สามารถใช้ฮาคิได้เป็นเวลา สิบ นาทีนั่นเองทำให้ในจังหวะนั้นนะครับผมบิ๊กมัมเนี่ยก็ได้เข้ามาโจมตีลูฟี่ด้วยท่าโจมตีห้าห้าบะนะครับผมแต่ในการโจมตีของบิ๊กมัมนี่เองลูฟี่เนี่ยป้องกันตัวเองไม่ได้แล้วนะครับโซโลนะครับผมก็เลยเข้ามาช่วยเอาไว้แล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมลอก็ได้เข้ามาช่วยต่อในการโจมตีบิ๊กมัมด้วยท่าเคาน์เตอร์ช็อคสวนกลับไปนะครับผมในขณะเดียวกันนี้เองที่บิ๊กมัมได้ถูกจู่โจมโดยเหล่าโจรสลัดจากยุคสมัยใหม่เนี่ยนะครับผมไคโดเองนะครับโดนลูฟี่อัดไปเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะบาดเจ็บอะไรนักหรอกนะครับผมก็เข้ามาจู่โจมต่อเลยนั่นเองโดยเป้าหมายของไคโดเนี่ยนะครับผมมาที่คิดกับคิลเลอร์แทนนะครับโดยไคโดเนี่ยได้สร้างเคียวสายลมนะครับผมลมพายุขนาดใหญ่พุ่งเข้าไปโจมตีพวกเขาแล้วจากนั้นนะครับผมไคโดก็พุ่งเข้ามาและได้กินลูฟี่เข้าไปเลยนะครับงับลูฟี่เข้าไปทั้งคำเลยนะครับผมลูฟี่โดนแดกเข้าไปแล้วครับแต่ดูเหมือนว่าลูฟี่เนี่ยจะรอดตายมาได้นะครับผมเพราะว่าโซโลเองนอกจากจะช่วยลูฟี่จากบิ๊กมัมแล้วนะครับผมก็ได้เข้ามาช่วยลูฟี่จากตัวของไคโดด้วยโดยใช้ท่าฟันพายุหมุนเชือกดำนะครับฟันไปที่ไคโดสร้างพายุขนาดใหญ่นะครับผมทำให้ตัวของลูฟี่เนี่ยกระเด็นหลุดออกมาได้นะครับลูฟี่ก็เลยรอดตายมาได้ไม่งั้นโดนมังกรกินไปย่อยตายไปแล้วนะครับผมแต่ยังไม่จบแค่นั้นนะครับเพราะว่าหลังจากที่โซโลเนี่ยได้ฟันตัวของไคโดไปตัวของไคโดก็มั่นใจและรู้ได้ในทันทีเลยนะครับว่าดาบเล่มนั้นที่โซโลใช้เนี่ยนะครับผมที่เขารู้สึกว่ามันมีกลิ่นอายของโอเด้งอยู่ในนั้น มันคือดาบของโอเด้งเลยนั่นเองครับไคโดเนี่ยคือผู้ที่สานต่อดาบเอ็นมะมานะครับแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมไคโดก็โจมตีอาละวาดใส่ทุกคนนะครับผมซึ่งการต่อสู้ของเราเนี่ยก็ตัดออกมาจากโอนิงอาชิมะนะครับผมมาที่ฝั่งของรัฐบาลโลกกันบ้างดีกว่านะครับโดยเราเนี่ยนะครับผมจะได้เห็นเรื่องราวของ ซี พี ศูนย์ ที่กำลังนั่งคุยกันอยู่นะครับผมว่าเขาจะเอายังไงกันต่อดีเพราะว่าในตอนนี้คู่ค้าคนสำคัญอย่างโชกุนโอโรจินั้นได้ถูกไคโดตัดหัวตายไปเสียแล้วนะครับและนอกไปกว่านั้นเนี่ยเองเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็วุ่นวายไปหมดในวาโนะนั่นเองครับงานเลี้ยงของไคโดเนี่ยนะครับผมกลายเป็นสมรภูมิเดือดไปซะแล้วซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองที่พวกเขากำลังคุยเรื่องนี้กันอยู่เนี่ยเหล่า ซี พี ศูนย์ นะครับผมก็ได้เล่นโกะและวิเคราะห์สถานการณ์ไปด้วยนั่นเองครับเลยเป็นค่ำคืนแห่งเกมกระดานของพวกเขานั่นเองที่พวกเขานะครับผมจะมองเกมให้ขาดโดยตัวของพวก ซี พี ศูนย์ เนี่ยนะครับผมก็ใช้หมากบนกระดานเนี่ยแหละครับผมแทนสถานการณ์ที่กำลังเป็นอยู่ในปัจจุบันซึ่งเหตุการณ์ของเราเนี่ยนะครับผมก็ตัดมายังส่วนอื่นๆในสนามรบนะครับผมที่เราจะได้เห็นนะครับว่าซามูไรเนี่ยนะครับยกกำลังมาทั้งหมด ห้าพันสี่ร้อย คนนะครับถูกจัดการไปแล้ว สี่ร้อย คนส่วนฝั่งไคโดเนี่ย สามหมื่น คนนะครับด้องไปแล้วนะครับผม สามพัน คนนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าการต่อสู้เนี่ยยังดุเดือดเป็นอย่างมากเลยครับแล้วจากนั้นเหตุการณ์เนี่ยนะครับผมก็ตัดกลับมานะครับผมที่ด้านบนดาดฟ้าบ้างนะครับดูเหมือนว่าหลังจากไคโดเนี่ยนะครับผมในตอนที่แล้วก็เป็นกระสอบทรายในตอนนี้ก็เป็นกระสอบทรายต่ออีกถูกไหมครับถูกเด็กตบเกลียนเนี่ยถูกโซโลเนี่ยนะครับผมฟันจนต้องคายลูฟี่ลูฟี่กระเด็นออกมาครับจากที่งับลูฟี่เข้าไปแล้วคือเรียกได้ว่าเหมือนโดนเด็กถอนงอกเลยแต่ตอนจบนี้นะครับผมไคโดนะครับพอกันทีแล้วกับร่างมังกรมันถึงเวลาที่สายโซออนนั้นจะโชว์พลังที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาแล้วนั่นก็คือการแปลงร่างเป็นร่างไฮบริดนั่นเองครับในที่สุดไคโดก็ได้แปลงร่างเป็นร่างไฮบริดแล้วเรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรนะครับผมรอติดตามชมกันได้ในตอนหน้าเลยในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนถ้าผิดพลาดประการใดไปกระผมคงต้องขออภัยด้วยนะครับผมในวันนี้ลาเลยครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมมีความสุขกับการดูรายการ Manga World ของเราในวันนี้นะครับ